นะมาเจอพี่น้องไทยลื้ออีกแล้วตอนนี้เขาจัดกิจกรรมนะผมโบราณ ปั่นหูกทอฝ้ายนะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะผมแล้วจะได้สัมภาษณ์เขานะฮะปั่นหูกทอฝ้าย วิถีไทยลื้อนะผมสตรีชาวไทยลื้อนี่ต้องปั่นหูกทอฝ้ายผมไปถึงสิบสองปันนานะผมไปถึงเมืองยองแล้วก็ไปถึงเมืองเมืองสิงห์นะผมไทยลื้อสตรีปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะต่อหูกทอผ้าก็หา หาได้ยากนะผมคนรุ่นใหม่เขาจะไม่ค่อยสนใจตอนนี้เขาอนุรักษ์รักษาไว้อยู่เดี๋ยวจะลองสอบถามเขา โอ้ เดี๋ยวพูดภาษาไทยลื้อสักหน่อย อันนี้ห้องยัง ห้องยังไข่
ปันฝาย
ปันผายกะ ลูกที่ไหนมา
บ้านสันบุญเลิง
สันบุญเลิงเนาะพี่น้องครับผมพี่น้องหรือสันบุญเลิงโบราณนะฮะ เอ่อเขาเป็นกลุ่มใหญ่นะผมผมเคยเจอเขาหลายครั้ง อ่าเป็นงาน ของเขานะฮะ เดี๋ยว กระบวนการการ ตัดขึ้นของผมตอนนี้ อันนี้ห้องยังไงห้องสัง
อีฝาย
อีดฝ่ายอ๋อเนาะ
อีฝาย
อีดฝ่ายนะผม อ่าเห็นของจริงๆนะ
ห้องอีฝาย
อยู่บ้านเดียวกันสมบัติหรอครับ
เจ้า
บ้านสันบนเลิงเนาะโอ้สปีดองสันบนเลิง คนจะกับหมอแต่นะหมอหมอเห็ดหมอสั่งแต่เดี๋ยวจะไปดูเขาต่ำลูก
อันนี้แน่ห้ามทางฝ่าย
ไอ้ก็ห้ามพังฝ่าย
เจ้า
อ๋อ ห้ามพังฝ่าย อันนี้ อันนี้ของสัง
ใส่
แก้ในฝ่ายเหรอ
ใส่ฝาย
อ๋อแก้ในฝ่ายเนาะครับผมวิถีไทยเรือจริงๆนะตอนนี้พามาชม ไฟ มาอีกแล้ว แบบโบราณจริงๆนะผมย้อนยุคนะ อันนี้ห้องยังไง
รอรถไฟ
รอไฟรอ
รอรถไฟ
อ๋อ ผมเครื่องนุ่งห่มกว่าจะมาเป็นเครื่องนุ่งห่มแต่ละชิ้นแต่ละผืนนี่ สตรีทอไทยลื้อเขาจะ เย็บปักถักทอนะฮะเองนะผม ตอนนี้เขาต่อ ลวดลายที่เขาจะใส่ที่หลังนะผม อ่าเป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆเขาจะมาตกแต่งที่หลังแล้วตอนนี้ดูของจริงๆไทยลื้อไปก่อน เดี๋ยวนี้อันนี้ของซังเลยของยังเลย
อันนี้แทบฝ่าย
แทบแทบแทบฝ่ายดอกอ๋อ ครับผม พามาชมแบบใกล้ชิดนะพี่ไทยลื้อ อยู่บ้านเดียวกันสมมติเหรอ
เจ้า
อ๋อ
บ้านทุกขอยอยู่บ้านกันเดียวกันสิงโม
บ้านเดียวกันสมมติเนาะ
ปิงหมู่บ้านไทยลือ
บ้านไทยลื้อเนาะอันถามหน่อยเบอร์อีปุ๋ยบ่อนฮาดุกเมืองได้มาดุสิบสองปนาเมืองได้มาจำได้ก่อน
เก่าเปิ้นแม่มอนปอมอนเก่าเก้าบ่ก็ลูกสิบสองปันนาว่ะ
เก่านี่ สิบสองปนามันมีหลายเมืองอะเมืองแจเมืองฮนเมืองข้างเมืองไฮ
สิบสองปันสิบสองปันนาเนี่ยเปิ้นว่าเมืองอูตัวว่ะ
เมืองอู
เออเมืองจากเมืองอู
อ๋อหรือเมืองอูนะผม
ว่ะ เออเมื่อจากเมืองอู
กลุ่มไทยนี้ทาง บางส่วนนี่ไม่ใช่อยู่เมืองลาวก็เยอะนะผม แล้วก็บางส่วนนี่ ก็มาใส่ทางเมืองไทยนะ สิบสองปันนามีหลายเมืองนะผมหรือแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันผมไปไปไปมาดูมาละ หรือเมืองยองก็ที่หนึ่งหรือเมืองลวง
อ๋อ
ก็ที่หนึ่งนะผม เมืองหุนเมืองไฮก็ ที่หนึ่งละ สิบสองปันนา แต่นี่ เป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีของเขานะผม
ค่ะ
พามาชมแบบใกล้ชิดนะ ต่ำหูกทอผ้าวิถีไทยลื้อ อยู่บางยอง
เมืองยอง
อ่าเมืองยองเลยนะไม่แอวปอย
อ๋อ
เออ
เมืองยองเลยนะ
เออ ครับผมมาดูนะฮะ การต่อหกทอผ้าเขา
ลำโพงมาเนี่ย มี อยู่อย่างสามัคคี ปราศจากสิ่งเสพติด แล้วก็ มีอาชีพอยู่อย่าง เรียบร้อย ผมคิดว่าสิ่งที่เด่นที่สุดในอำเภอแม่สายครับ แต่เดิมทีของเปิดเนี่ยจะทำอาชีพทอผ้าบ้านไผ่บ้านมันครับ แต่ตอนหลังเฮาหน่วยงานอบตของเฮาก็เลย
เรามาดูนะ
บอกให้เปิดว่าเอาเรามาพัฒนาแล้วก็
ที่เขา ทำ
เพิ่มศักยภาพตลอดจนถึงเพิ่ม เงินที่เปิดได้ครับก็คือมาตั้งรวมกันครับแล้วก็ไปทอผ้าทีละ ครับ เอาห้ามจ้างมาซื้อผีครับ แล้วศูนย์ของเรานี่เราจะมีการ ไปไปเข้าพิธีการวันละ แล้วก็เดือนหนึ่งที่ที่มีศูนย์ที่เขาตั้งเป็นวัดเดียวในวัด